ดีเขากระโดดไอ้กระโดดทันครับ
กระโดดหนีเลย
กระโดดหนีดิรถมา
อ่ะทำไมโดดนี่
เรียบร้อยครับ
ตรงๆเลย
เจ็บหนักแน่
แต่เมื่อกี้บอกให้แล้วนะบอกเขาให้แล้ว เพราะว่าตัวรถตัวรถเขา
โอ้ยรถมันเยอะรถมันติดถึงนี่เลยนะครับ
รถติด
โอ้รถติดเยอะเลยรถมันเยอะขี่ไม่ได้เลยรถเยอะมากเมื่อวานเนี่ยแล้วมันก็ขี่สวนกันแบบ แบบยังไงล่ะไปอย่างเงี้ยเลยอะ ไปตามทางเงี้ยแหละ ไอ้ มันแซงกันน่ะ มันก็เสียหลักไอ้คนนึงจอด จอดอยู่หน้าร้านนี่แหละรถเขาพังมั้งชนคนนี้ด้วยมั้งแล้วก็ ไอ้แล้วก็ล่วงไอ้เอ็กแม็กอะเนาะแล้วก็ล่วงล่วงมา ตะเลิดเข้านี่ผมเลย ชนท้ายผมเลยดีเขากระโดดไอ้กระโดดทันครับ
กระโดดหนีเลย
กระโดดหนีดิรถมา
อ่ะทำไมโดดนี่
เรียบร้อยครับ
ตรงๆเลย
เจ็บหนักแน่ผมโอ้ยถ้าชนนี่ก็แฟนผมจะเจ็บอยู่ครับ
โอ้ กระโดดลงไปนี่หัวไม่ขมำเหมือน
ใช่ ดีแผงพระไม่กระจุยก็เฉียวเฉียวไปอย่างเงี้ยครับเนี่ยก็ล่องขยับอยู่นะครับข้างล่างนะ
เออ
ล่องขยับอยู่ แผงพระก็งับลงอย่างนี้เลย
เออ
ไม่ร่วง
ไม่เป็นไร
แต่พระก็ไม่กระโดดหนี
ครับ
<laughs>
ก็อยู่ครบอย่างเงี้ยครับ
ท่านแคบหลวงพ่อพัด
พระ
ดีอยู่ครับ
ฮะมีมีอะไรลอง
หลายอย่างอยู่ครับ
ลองอธิบายหน่อยว่ามีองค์ไหน
ผมก็เปิดเช่าบูชาอย่างเงี้ยครับ
ครับมีองค์ไหนครับที่เราเชื่อ
ก็ดีอยู่ครับดีทุกองค์แหละถ้าพูดถึงอ่ะ
ไม่มีหลวงพ่ออะไรที่เรา
ผมก็
ไอ้นั่นมา
หลายอย่างครับหลวงปู่ทวดหลวงปู่อะไรมีอยู่ครับ
หลวงพ่อพัด หลวงทวดหลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อพัดหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ท่านแก้วยิง
เจริญพรล่างหลวงพ่อคูณครับ
หลวงพ่อคูณ
เจริญพรล่างหลวงพ่อคูณ
อันนี้รุ่นไหนเนี่ย
ไอ้จัมโบ้ครับ ปีห้าเจ็ดครับ
ใหญ่ใหญ่เลย
แต่องค์นี้คือไม่ไม่ให้เช่าอ่ะ
ผมใส่ตลอดครับ ขยับหน่อยเดียวครับที่จริงมันก็มาอย่างนี้นะ ไม่รู้มันสะบัดไปงุนได้ไง
รถรถจอดตรงนั้นรถ
ความเชื่อของเรานี่คิดว่าเหมือนเหมือนเขาโดนผลักลงไปไหม
ใช่ครับ
เหลือเชื่อจริงอ่ะ
ถ้าความเชื่อนะถ้าความคิดของผมนะเหมือนมีอะไรผลักออกแหละ
เออ เออ
ถ้างั้นก็เต็มเต็มอะครับ ก็มันขยับแค่นิดเดียวอะ ถ้าพูดถึงความเชื่อนะ แต่ก็เมื่อวานนี้ผมก็จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางจะได้ขายของดีครับไม่ได้จุดธูปนานแล้ว
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ